สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมกับรถกระบะยอดพันแก่งนะคะอึดถึกทนค่ะ งานหนักไม่หวั่นนะคะนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงค่ะ ราคา 89,000 บาทนะคะ เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงหัวเดียวค่ะ รถยนต์ปี 35 นะคะ 1990 ค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ขับขี่สบายค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างดีค่ะ เสียงเครื่องเงียบๆนะคะ สีสันโดยรวมดูดีค่ะทุกท่านสียังสวยอยู่นะคะ แอร์เย็นภาษีปี 66 แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะ ราคา 89,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถคุยกันได้นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ จะเข้าค่าไร่เข้าสวนค้าขายการบรรทุกขนของนะคะ ไปได้ทุกงานค่ะทุกท่าน รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ อยู่หน้าค่าย เสรี รณยุทธถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ถ้าถูกใจยังไง ติดต่อโดยตรงค่ะ เข้าไปชมตัวรถไปตรวจสอบสภาพรถและเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองนะคะ เพราะทางด้านแอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นค่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ